หลายคนอาจจะสงสัยว่าการ mistype นั้นเกิดจากอะไรบ้าง หลักๆ ก็คือแบบทดสอบและการที่เราไม่รู้จักตัวเองดีพอครับ แบบทดสอบส่วนใหญ่จะอิงจากบุคลิกภาพของเราณขณะนั้น บางแบบทดสอบนั้นอ้างอิงจากทฤษฎี Big Five คือแทบไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Cognitive Function เลย แต่บางคนก็บอกว่าเราทำแบบทดสอบในเว็บที่น่าเชื่อถือแล้วนะ หรือเป็นแบบทดสอบที่แยกมาเป็นฟังก์ชันให้เราเลย ไม่มีทางที่เราจะ mistype ได้หรอก คือผมต้องขอตอบว่าต่อให้เว็บนั้นจะแยกฟังก์ชันการทำงานของเราหรือน่าเชื่อถือแค่ไหน การทำงานของสมองเรานั้นมันซับซ้อนเกินกว่าที่จะประมวลผลออกมาได้ด้วยคำถามบางอย่าง เช่น ขณะนั้นเรามีจินตนาการหลงใหลในเรื่องแฟนตาซี คาดการณ์สิ่งต่างๆ ได้แม่นยำ ซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์มันจะออกมาว่าฟังก์ชันนี้หรือฟังก์ชันนี้ของเรานั้นสูง ทั้งๆที่เราอาจจะเป็นแค่คนที่หลงใหลในเรื่องนามธรรม แต่เราอาจจะเป็น INTP ที่ใช้ฟังก์ชัน T เป็นฟังก์ชันหลักก็ได้ หรือตอนนั้นที่เราทำแบบทดสอบเราติด loop หรือติด grip อยู่หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเราเป็น type jumper หรือเปล่า เราจึงต้องสังเกตความคิดของตัวเองและศึกษาจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่มาประกอบกันโดยเฉพาะเรื่องของ Enneagram ด้วย ซีรีส์นี้เราจะมาอธิบายว่าถ้า MBTI แต่ละ type เป็นลักษณ์ไหนจะมีข้อสังเกตอย่างไร เพื่อให้เราจะสามารถมั่นใจใน MBTI และ Enneagram ของตัวเองให้รู้จักตัวเองมากขึ้น และนำไปพัฒนาตัวเองให้เราเป็นเราในแบบที่ดีขึ้น คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ISFJ หรือชื่อเต็ม ๆ คือ Introverted Sensing Feeling Judging มี Stack Function คือ Si Fi Ti Ni ISFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่ค่อนข้างสงวนตัวและกักเก็บพลังงานไว้ไม่ค่อยแสดงออกมามาก เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า a job well done มาก ๆ คือทุกอย่างมันต้องดีที่สุด พยายามทำสิ่งต่างๆ ให้เต็มที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทัศนคติแบบนี้อาจทำให้ ISFJ เบอร์ 1 mistype เป็น ISTJ หรือ INTJ ได้ แต่ทัศนคติแบบนั้นของ ISFJ เบอร์ 1 ไม่ใช่เพราะต้องการความเคารพหรืออยากจะได้รับความสนใจมากนัก แต่เป็นเพราะ ISFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่มีมาตรฐานที่สูงมากๆ และต้องการหลีกเลี่ยงจากความกลัวสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเลวร้ายตามทัศนคติของเบอร์ 1 ISFJ เบอร์ 1 มีศีลธรรมที่เข้มแข็ง มองเห็นและสามารถตัดสินสิ่งต่างๆ ว่าเป็นสิ่งที่ถูกและผิดได้ง่ายๆ ISFJ เบอร์ 1 อาจจะไม่ใช่คนที่ดูนุ่มนวลดูอบอุ่น หรือเข้ากับคนง่ายมากเท่า ISFJ เบอร์อื่น ISFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่มีระเบียบวินัยรอบคอบ นิยมความสมบูรณ์แบบ และค่อนข้างมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมมากๆ เพราะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดและเครียดได้ง่ายเวลาเห็นคนที่พยายามทำอะไรให้เสร็จด้วยวิธีการแปลกใหม่หรือแตกต่างจากวิธีการของตัวเอง ISFJ เบอร์ 2 นั้นบางสถิติก็บอกว่าพบได้มากที่สุดในบรรดา ISFJ แต่บางสถิติก็บอกว่าพบในเบอร์ 9 มากกว่า ISFJ เบอร์ 2 เป็นคนที่ชอบดูแลและเอาใจใส่ผู้คนรอบๆตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะมี empathy ค่อนข้างสูง เป็นคนที่ใจกว้างและห่วงใยสวัสดิภาพของผู้อื่น รับรู้ความต้องการและอารมณ์ของผู้อื่นได้ง่าย ส่วนใหญ่ก็จะทำงานหรือรับหน้าที่ที่จะรองรับความต้องการและอารมณ์ของผู้อื่น ทำให้ดูเป็นคนที่มีความเป็น extrovert สูง อาจ mistype เป็น ESFJ ได้ Isfj เบอร์ 2 มักจะมีปัญหากับการที่คนอื่นๆ ไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ของตัวเอง มากเท่ากับที่ตัวเองทำให้คนอื่นๆ และยิ่งถ้า ISFJ เบอร์ 2 unhealthy ก็อาจจะเป็นคนที่เล่นบทเหยื่อเพื่อให้ได้รับความเห็นอกเห็นใจ หรือเพื่อให้ได้รับความสนใจจากคนอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามถ้า ISFJ เบอร์ 2 healthy ก็จะเป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นโดยที่ไม่มีแรงจูงใจซ่อนเร้น เรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญในเรื่องความต้องการของตัวเอง คือเคารพความต้องการของตัวเองมากขึ้น ISFJ เบอร์ 3 เป็นคนที่มีเป้าหมายและความฝันที่ยิ่งใหญ่ ชอบแข่งขัน มีความทะเยอทะยาน และมีแรงผลักดันมากกว่า ISFJ เบอร์อื่นๆ ไม่กลัวที่จะต้องทำงานหนักเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริง ซึ่งอาจ mistype เป็น Istj ได้ ISFJ เบอร์ 3 เป็นคนที่สนุกไปกับการโฟกัสไปที่เป้าหมาย เป็นคนที่มักจะพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ต่างจาก ISFJ เบอร์ 1 ตรงที่ ISFJ เบอร์ 3 ให้ความสำคัญกับการได้รับการตอบรับเชิงบวกจากคนอื่นๆ ต้องการที่จะได้รับการให้เกียรติจากผู้อื่นในทุกๆ ด้านของชีวิต โดยเฉพาะในบริบททางวิชาการหรือในวิชาชีพ สิ่งนั้นมันจะช่วยทำให้ self-esteem ของ ISFJ เบอร์ 3 เพิ่มขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ISFJ เบอร์ 3 เป็นคนที่สามารถอ่านสภาพแวดล้อมรอบๆ ตัวได้อย่างง่ายดายและสามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นๆ ได้ง่ายว่าคนอื่นๆ ต้องการอะไร ISFJ เบอร์ 3 สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการในการตอบสนองกับคนอื่นๆ ได้ง่ายทำให้ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน และมีความสามารถหลากหลาย ISFJ เบอร์ 3 นั้นต่างจากเบอร์ 3 type อื่นๆ ตรงที่ต้องการความมั่นคงและความสะดวกสบายมากกว่าคล้ายๆ คนเบอร์ 9 คือจะตระหนักถึงความต้องการทางกายภาพ อาจจะไม่ได้ทำงานหนักจนถึงจุดที่ร่างกายเหนื่อยล้ามากๆเท่าเบอร์ 3 อื่นๆ มันเลยทำให้ ISFJ เบอร์ 3 มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จยากถ้าขยันผิดที่ ISFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่ให้คุณค่ากับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ลึกซึ้ง ชอบครุ่นคิดและมักจะเศร้าโศกมากกว่า ISFJ เบอร์อื่นๆ ปรารถนาจะให้คนอื่นเข้าใจและค้นหาความสำคัญของตัวเองในโลกใบนี้ อาจ mistype เป็น ISFP หรือ INFP ได้ ISFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่มีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป ซึ่งเกิดอยู่ในระดับลึกของจิตวิญญาณ มักจะโหยหาชิ้นส่วนที่ขาดหายไป สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาเพื่อนฝูง ครอบครัว คนรักที่จะสามารถนำชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนั้นมอบให้กับตัวเองได้ ฟังก์ชันฟรีของ ISFJ เบอร์ 4 นั้นทำให้ ISFJ เบอร์ 4 ปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับผู้คนและให้การช่วยเหลือผู้คน แต่ ISFJ เบอร์ 4 ก็ยังเป็นคนที่เก็บตัวและห่างเหินกับผู้อื่นมากกว่า ISFJ เบอร์อื่นๆอยู่ดี อารมณ์ของ ISFJ เบอร์ 4 นั้นค่อนข้างละเอียดอ่อนและลึกซึ้งอย่างมาก ทำให้ ISFJ เบอร์ 4 สามารถสัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและคนอื่นได้ละเอียดกว่าเบอร์ 4 type อื่นๆ ISFJ เบอร์ 5 เป็นคนที่ชอบวิเคราะห์มาก ๆ เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวและห่างเหินมากกว่า ISFJ เบอร์อื่นๆ อาจทำให้ mistype เป็น Istj ISTP หรือ INTP ได้ ISFJ เบอร์ 5 เป็นคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่เพลิดเพลินไปกับการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อที่ตัวเองสนใจ คาดหวังว่าการรวบรวมข้อมูลและความรู้เยอะๆนั้นมันจะเพียงพอทำให้ตัวเองออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างเชี่ยวชาญและปลอดภัย ฟังก์ชันการทำงานของ ISFJ เบอร์ 5 คือใช้ประสบการณ์จากอดีตของฟังก์ชัน C ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักกับหลักตรรกะภายในของฟังก์ชัน T ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ 3 เพื่อทำให้เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ แต่ถ้าไม่ได้พัฒนาฟังก์ชันฟรี ISFJ เบอร์ 5 ก็จะต้องทุกข์ทรมานกับสภาวะลูป C T อยู่บ่อยๆ ISFJ เบอร์ 5 เลยมักจะชอบสะสมความรู้เยอะๆ แต่ก็กลัวที่จะนำข้อมูลที่มีไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริง ISFJ เบอร์ 6 เป็นคนที่ซื่อสัตย์น่าเชื่อถือไว้ใจได้ มีแนวโน้มที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ISFJ เบอร์ 6 เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเห็นแก่ตัว ทำสิ่งต่างๆให้คนอื่นๆอย่างเต็มใจ มีความรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆสูงมากๆ ใส่ใจรายละเอียด มีอารมณ์ขันที่แปลกประหลาด ISFJ เบอร์ 6 เป็นคนที่ค่อนข้างเคารพกฎเกณฑ์มากๆ เคารพผู้มีอำนาจถึงแม้ว่าภายในจะเกิดความสงสัยอยู่มากมายก็ตาม ISFJ เบอร์ 6 เป็นคนที่มักจะประเมินขอบเขตของความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่วิตกกังวลได้ง่ายๆ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกและค่อนข้างระมัดระวังตัว ด้วยความที่มีฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันด้อย ISFJ เบอร์ 6 เลยมักจะจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นและเตรียมรับมือกับสิ่งต่างๆอย่างละเอียด อาจถึงขั้นเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ ตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะสรุปไปสู่ผลลัพธ์ ISFJ เบอร์ 7 ค่อนข้างหายากมากๆ เป็นไทป์ที่หายากที่สุดในบรรดา ISFJ ISFJ เบอร์ 7 นั้นค่อนข้างมีความเป็น extrovert สูง เป็นไทป์ที่มีโอกาส mistype ได้ง่ายมากๆ ซึ่งอาจ mistype เป็น ESFJ ENFP หรือ ENTP ได้ แม้ว่าธรรมชาติของ ISFJ นั้นชอบทำอะไรที่เป็น routine และชอบความมั่นคง แต่ ISFJ เบอร์ 7 นั้นต่างออกไปนิดหน่อย คือหลายครั้งมักจะกระโดดข้ามไปใช้ฟังก์ชันนี้ซึ่งเป็นฟังก์ชันด้อยของตัวเอง ทำให้เป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่พบเจอ ชอบที่จะสำรวจและมองหาประสบการณ์ใหม่ๆและแนวคิดใหม่ๆ หรือค้นหาความสนุกสนานในทุกสถานการณ์ คิดบวกถึงแม้ว่าชีวิตจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำหรือในสถานการณ์ที่น่าเบื่อ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่หลายครั้ง ISFJ เบอร์ 7 มักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์เชิงลบด้วยการทำสิ่งซ้ำๆเดิมๆเป็นเวลานานไม่ว่าจะเป็นการดูหนังดูละครหรือกิจกรรมเดิมซ้ำๆ ซึ่งเมื่อกิจกรรมเหล่านี้จบลงมันอาจทำให้ ISFJ เบอร์ 7 กักเก็บอารมณ์ต่างๆไว้มากมายจนอาจระเบิดออกมาภายหลัง ISFJ เบอร์ 7 ต่างจากเบอร์ 7 อื่นๆ คือเป็นคนที่ทุ่มเทกับสิ่งต่างๆมากกว่า มีความรับผิดชอบมากกว่า มุ่งมั่นมากกว่า นอกจากฟังก์ชันนี้ที่กระโดดข้ามไปใช้บ่อยๆแล้วนั้น ฟังก์ชันฟรีซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวที่ 2 ของ ISFJ เบอร์ 7 ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกัน ทำให้ ISFJ เบอร์ 7 สนุกไปกับการใช้เวลากับผู้คน สนับสนุนผู้อื่นและพึ่งพาผู้อื่นอยู่บ่อยๆ ISFJ เบอร์ 8 นั้นก็ไม่ใช่ไทป์ที่พบได้ทั่วๆไป อาจจะกำลัง mistype เป็น Istj หรือ ESTJ อยู่ Isfj เบอร์ 8 เป็นคนที่สนุกไปกับการจัดระเบียบสิ่งต่างๆ ให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระของตัวเอง นิยามของ ISFJ นั้นคือคนที่พูดจานุ่มนวลใจดีระมัดระวัง แต่ ISFJ เบอร์ 8 นั้นกล้าแสดงออกและมีเสน่ห์ ISFJ เบอร์ 8 ในวัยเด็กนั้นรู้สึกว่าตัวเองต้องคอยดูแลและจัดการชีวิตของตัวเองด้วยตัวคนเดียวมาตลอด เพราะผู้ปกครองของ ISFJ เบอร์ 8 นั้นไร้ประสิทธิภาพไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ISFJ เบอร์ 8 เลยเกลียดการถูกควบคุม ISFJ เบอร์ 8 นั้นมีความตระหนักรู้ต่อสังคมและให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าเบอร์ 8 ส่วนใหญ่ ชอบปกป้องความยุติธรรมและต่อต้านความอยุติธรรม เกลียดคนที่เอาเปรียบหรือรังแกผู้ที่อ่อนแอ ISFJ เบอร์ 8 ค่อนข้างแรงกว่า ISFJ เบอร์อื่นๆ อาจมีแนวโน้มที่จะเชื่อว่าความขัดแย้งหรือการโต้เถียงนั้นเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการทำให้ปัญหาคลี่คลาย ISFJ เบอร์ 8 ส่วนใหญ่เลยมีแนวโน้มเป็นเบอร์ 8 ที่มี subtype แบบโซเชียลมากกว่า type ย่อยแบบอื่นๆ ISFJ เบอร์ 9 นั้นบางสถิติก็บอกว่าพบได้มากที่สุดในบรรดา ISFJ พอๆกับ ISFJ เบอร์ 2 ISFJ เบอร์ 9 เป็นคนที่ดูผ่อนคลาย สบายๆ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รักความสงบและกลัวความขัดแย้ง เพลิดเพลินไปกับชีวิตอันเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ของผู้คนที่มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน ISFJ เบอร์ 9 นั้นเป็นมิตรมากๆ ชอบ support คนอื่นๆ เลยมักจะเป็นที่ชื่นชอบจากผู้คน ชอบที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจไม่ว่าจะทางกายภาพหรือจิตใจ และทำให้แน่ใจว่าผู้คนรอบๆตัวนั้นมีอารมณ์หรือความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้วจริงๆ ISFJ เบอร์ 9 ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการจัดการสภาพแวดล้อมที่เรียบง่ายและคุ้นเคย ชอบทำให้พื้นที่รอบๆตัวของตัวเองนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เป็นคนที่ชอบทำอะไรเป็นรูทีนและชอบความมั่นคง ISFJ เบอร์ 9 นั้นมีแนวโน้มที่จะไหลไปตามความเชื่อและความคิดของผู้ที่มีอำนาจได้ง่ายๆ เพียงเพราะต้องการความสงบและไม่อยากให้ใครมาลุกล้ำ ในขณะเดียวกันนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีอำนาจมากกว่า หรือคนที่ ISFJ เบอร์ 9 มองว่าเป็นคนนอกมาทำลายความสงบหรือล้ำเส้นของ ISFJ เบอร์ 9 อาจถูกโต้กลับด้วยความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย